ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิร์ดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องกะแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี และกะพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะเลขท่านปู่องค์ดำงวดนี้งวดสุดท้ายเนาะค่ะท่านปู่ก็ให้แตกสามโตเนาะค่ะพี่น้องท่านปู่ให้ห้าสามเก้าเนาะค่ะพี่น้องเลขออกห้าเก้าสามเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบบอกพี่น้องว่าให้สังเกตเลขท่านปู่องค์ดำนาคราชแล้วก็ปู่สมิงเนาะค่ะซึ่งเลขที่ตรงกันก็คือสามเก้าเก้าสามเนาะค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่เชื่อกลับไปเบิ่งในคลิปใดเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องยินดีนำยินดีจากใจค่ะพี่น้องเต็มใจให้โชคลาภทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนวิทย์หนีวิสินขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะพี่น้องอยู่ในอ่า YouTube ท่านปู่องค์ดำนาคราชแล้วก็ปู่สมิงพายเจ้าของเฮาเนาะค่ะเลขท่านปู่ก็ให้มานับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะพี่น้องการงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะที่เจี๊ยบจะจุดธูปท่านปู่องค์ดำที่สำคัญคือแตกสามโตเนาะค่ะเลขท่านปู่องค์ดำนาคราชของเฮา ร่ำรวยวิทย์หนี้วิทย์สินมีเงินสร้างบารมีที่สำคัญคือเงินที่เฮาได้จากโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเว้าเสมอว่าให้เอาไปให้พ่อให้แม่เหลือหันก็แบ่งไปทำบุญสร้างบารมีแล้วก็ซอยเหลืออ่าคนอื่นเนาะค่ะเท่าที่เฮาจะทำได้แล้วก็ตามกำลังเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปเจี๊ยบติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกย่อมฮู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนที่มักนั่งกรรมฐานเนาะค่ะพี่น้องทุกสัจจะทุกวาจาที่ลั่นออกไปเจี๊ยบรักษาเสมอและกาสัจจะที่เจี๊ยบให้ท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะเพราะว่าท่านปู่บอกว่างวดนี้ท่านปู่จะให้เป็นงวดสุดท้ายแล้วก็ให้เจี๊ยบพักเนาะค่ะเพราะว่าอืมท่านปู่บอกว่าถ้าเจี๊ยบยังฝืนอยู่เจี๊ยบกะสิบ่สบายโน่นนั่นนี่เนาะค่ะอันนี้ความเชื่อไผมันเนาะค่ะเจี๊ยบกะจะพักสักงวดสองงวดเนาะค่ะพี่น้องก็อาจจะมีอ่าตัวเลขนำโชคนำลาภในทิศทางอื่นหรือว่าสถานที่อื่นๆเนาะค่ะเนาะค่ะขออภัยค่ะแต่เลขท่านปู่องค์ดำกะพักก่อนเนาะค่ะพี่น้องสักงวดหนึ่งหรือว่าสองงวดเนาะค่ะพี่น้องดีใจค่ะดีใจกับ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามอย่าลืมเด้อค่ะเงินที่ได้ไปสร้างบุญบารมีสัจจะเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดรับปากอีหยังไว้เนาะค่ะพี่น้องหรือว่ารับปากอีหยังกับเจี๊ยบหรือว่ารับปากกับท่านปู่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหยังก็สร้างเนาะค่ะ กะขอให้รักษาสัจจะเนาะค่ะคนที่รักษาสัจจะเท่านั้นค่ะสิมีโชคมีลาภเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า เจี๊ยบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงบางคำเว้าบางคำจาก็อาจสิแบบ เว้าบ่เข้าหูผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องถ้า เอฟ ซี แรกๆที่ติดตามเจี๊ยบก็น่าสิฮู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนเว้าตรงแล้วก็ แล้วก็เป็นคนที่รักษาสัจจะที่หนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบสวดมนต์บูชาท่านปู่นาคราชหรือว่าแม่ย่านาคราชเนาะค่ะโดยเฉพาะแม่ย่าเกศศิรินทาแม่ย่าเกศศิรินทรปู่องค์ดำของเราเนาะค่ะพี่น้องกายะวาจาจิตตังเนาะค่ะวาจาจิตตังเนาะค่ะวาจาคือต้องเป็นที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง สัจจะจะอยู่กับคนที่แบบมีศีลธรรมเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องอยู่ไสก็มีคนฮักแล้วก็ศรัทธาเนาะค่ะคำว่าศรัทธาจะเกิดกับคนที่รักษาสัจจะเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะเดี๋ยวเย็นนี้เฮาจะมาสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อธิษฐานจิตเนาะค่ะอนุโมทนาบุญให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องที่เพิ่นคอยรักสมรักษาแล้วก็ยกบุญกุศลเนาะค่ะให้ท่านปู่ของเฮาเนาะค่ะพี่น้องอธิษฐานจิตถึงท่านปู่องค์ดำของเฮาเนาะค่ะบารมีท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะคือที่สุดแล้วเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมว่างวดนี้แตกสามโตเนาะค่ะทิ้งท้ายเลขท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากได้ตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะอยู่ชลบุรีก็สามารถมาหาเจี๊ยบได้เนาะค่ะอ่าการที่เจี๊ยบบ่ให้หวยหมายความว่าเจี๊ยบจะบ่ลง YouTube แล้วเนาะค่ะเลขปู่องค์ดำถามมาหาเจี๊ยบอยู่ชลบุรีเจี๊ยบจะเขียนให้กับมือเนาะค่ะพี่น้องแต่ให้ลงคลิปเจี๊ยบก็จะงดไปสักงวดสองงวดเนาะค่ะจังสิไปจุดธูปขอเพิ่งบารมีท่านปู่องค์ดำนี่คือคำสั่งอ่า จากท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะให้เจี๊ยบงดแล้วก็คำสั่งจากครูบาอาจารย์เนาะค่ะให้เจี๊ยบหยุดให้หวยหรือว่าเลขท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วมันก็เข้าทั้งบนและล่างงวดนี้ก็ เช่นกันค่ะสามโตเนาะค่ะพี่น้อง อืมบ่มีหยังค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่พร้อมสวดมนต์ก็เริ่มทุ่มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเฮาสวดมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะอัดเป็นคลิปวิดีโอเนาะค่ะมาพูดคุยกับพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดติดตามย่อมรู้ดีค่ะว่าเจี๊ยบเป็นคนจังใดอ่าว่าจาคำเว้าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเว้าบ่ไพเราะสนอหูเจี๊ยบกะขอโทษขออภัยขออโหสิกรรมกับทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามค่ะยินดีค่ะยินดีกับ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะสามเก้าเลขปู่สมิงกับเลขท่านปู่องค์ดำของเฮาเนาะค่ะก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆเนาะค่ะพี่น้องก็อาจสิมีแนวทางโชคลาภมาให้เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะพี่น้องโชคดีร่ำรวยค่ะวินนีวิสินบุญวาสนานำผ้าเฮาจังได้มาพอกันเนาะค่ะพี่น้อง สาธุค่ะขอบคุณค่ะ